ดังนั้นถ้าถามว่า เหตุผลในการที่จะต้องไปโรงพยาบาล ถ้าเอาแบบผิวเผินนะมันพอฟังได้ แต่ก็แปลกใจตรงที่ว่าทำไมคุณไม่ส่งไปที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ ซึ่งอันเนี้ยมันมีคำตอบที่ย้อนแย้งอยู่ในตัวมันเอง ในขณะเดียวกันเหตุผลที่จะต้องนอนโรงพยาบาลต่อเนื่องแค่สองวันเนี่ยแพทย์เกือบทุกคนนะ บอกกลับไปถ้าเป็นชาวบ้านทั่วไปกลับไปนอนที่บ้านได้แค่นี้ก็จบเพแล้วนะ และมาเรื่องการผ่าตัดนิ้วล็อกก็ยืนยันแล้วว่าไม่จำเป็นต้องนอนโรงพยาบาล ผ่าตัดเอ็นไหล่แค่ผ่าตัดไหมออกก็กลับบ้านได้อันนี้คือภาพรวมทั้งหมดงั้นถ้ามองเรื่องความเจ็บไข้ได้ป่วยถือว่า ผมแทบจะสรุปได้เลยว่าไม่สมเหตุสมผลที่จะต้องอยู่โรงพยาบาลต่อเนื่องหนึ่งร้อยแปดสิบวัน
ขออนุญาตเสริมคุณหมอวรงค์นะครับ ก็คือว่าสำหรับคำถามนี้นะครับ ศาลท่านเนี่ยกำลังกำลังจะมองว่าการที่ไปโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยมันถือว่าจำคุกแล้วหรือไม่ถ้าเกิดไม่มีเรื่องของ ไม่มีเรื่องของการ ที่ป่วยเจ็บป่วยจริงตามที่พยาบาลเขาเขาเริ่มเริ่มเกมนะครับอย่างนี้ก็ไม่น่าจะถือว่าเป็นเป็นการจำคุกจริงครับ
อ๋อมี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 
วันนี้วันสำคัญ หมอครับ หมอไหม
พร้อมไหม
ไปเลยครับ
พร้อมครับ
โอเคหมอวันนี้วันนี้ทิศทางจะเป็นยังไงคะการเมืองเชิญค่ะ
ก็วันนี้เป็นนัดที่เจ็ดแล้วนะครับสามสิบกรกฎาคมนะฮะก็เป็นนัดสุดท้าย ทางฝ่ายทนายจำเลยก็ได้เสนอ รองนายกอดีตรองนายกวิษณุเครืองามนะครับ มาเป็นพยานฝ่าย จำเลยทักษิณชินวัตรนะฮะก็ ผมมีมีเรื่องที่จะ ให้ข้อสังเกตนะฮะกับประชาชนได้ได้ได้ลองย้อนไปดูนะครับว่า สมศักดิ์เทพสุทินนะครับรัฐมนตรียุติธรรมในปีนั้น ได้ลาออกจาก ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเมื่อวันที่สิบเจ็ดมีนาสองห้าหกหกนะครับทำให้รองนายกวิษณุในขณะนั้นเนี่ยก็ต้องมาทำหน้าที่รักษาการรัฐมนตรียุติธรรมแทนเป็นเวลาห้าเดือนห้าเดือนเศษๆก่อนทักษิณจะมา ผมเลยตั้งข้อสังเกตว่า รองวิษณุนะครับในขณะนั้นเนี่ย เป็นหนึ่งในขบวนการที่ช่วยเหลือคุณทักษิณให้ออกจากเรือนจำมาอยู่โรงพยาบาลตำรวจชั้น สิบสี่ หรือไม่ นะครับ ข้อสังเกตของผมนอกเหนือจากกระบวนการต่างๆที่เกิดขึ้นในกระบวนการยุติธรรม ห้า เดือนก่อนวันที่ ยี่สิบสอง สิงหา นะครับ จุดที่สำคัญที่สุดที่ผมตั้งข้อสังเกตก็คือขั้นตอนการถวายฎีกา นะครับ ตามปกติขั้นตอนการถวายฎีกาเป็นการส่วนบุคคลนะครับ จากผู้ต้องขัง จะต้องผ่านผู้บัญชาการเรือนจำแต่ต้องผ่านอธิบดีกรมราชทัณฑ์ผ่านปลัดกระทรวงยุติธรรม แล้วก็ที่จะถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ยุติธรรมก็คือ รองวิษณุในขณะนั้น ปรากฏว่าภายในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม เวลาเพียง เก้า วันนะครับ เรื่องออกไปและสังเกตนะครับ ในพระราชกิจในพระบรมราชโองการ พระราชทานอภัยลดโทษเนี่ย มีคำว่า ได้รับโทษมาแล้ว สิบ วัน นั่นก็แสดงว่ามีการถวายฎีกามาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง สิงหา ซึ่งทักษิณยังไม่ได้ป่วย ยังอยู่ในเรือนจำนะครับ เพราะฉะนั้นขั้นตอนที่เมื่อกี้ผมบอกไว้แล้วเนี่ยถูกลัดขั้นตอนครับ โดยรองวิษณุเครืองามผ่านใครบ้างผมไม่รู้ แต่ตามปกติแล้วเนี่ยจะต้องผ่าน เลขาครม.เข้าครม.นะครับ จากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับ แล้วถึงจะ นำจากเลขาครม.เนี่ยถึงถึงสำนักพระราชวัง แล้วก็ต้องผ่านการกลั่นกรอง องคมนตรีนะครับ ขั้นตอนที่สำคัญนะครับของการจะขอพระราชทานอภัยโทษ คือการตรวจสอบว่าผู้ต้องขังนั้นมีความสำนึกผิดแล้วหรือยัง ทุกท่านคงเป็นพยานให้กับผมได้นะครับว่า บัดนี้หลังจากทักษิณออกจากเรือนจำแล้ว ได้มีการปราศัยพูดจาหลายครั้ง ไม่ได้แสดงถึงความสำนึกในความผิดที่ตนเองก่อเลยแม้แต่น้อย นะครับ นั่นคือการทูลความเท็จต่อองค์พระมหากษัตริย์นะครับ เพราะฉะนั้นขั้นตอนที่ลัดขั้นตอน แล้วคนที่ เจ็ดสิบ ปีป่วยนะครับ ป่วยอยู่ในเรือนจำมีมากมาย ทำไมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมรองวิษณุในขณะนั้นเนี่ยจะต้องมาเจาะจงทำให้คนนี้คนเดียว ถือเป็นการที่เลือกปฏิบัติใช่หรือไม่นะครับ ตรงนี้กสม.ก็คงสอบดูอยู่ นะฮะเพราะฉะนั้นที่ผมขอตั้งคำถาม ผ่านสื่อมวลชน ผ่านสังคมเนี่ยไปที่รองวิษณุเครืองาม ว่าวันนี้คุณจะมาให้การเนี่ยช่วยพยานเนี่ยในฐานะอะไร คุณตอบคำถามสังคมได้ไหมว่าคุณได้ลัดขั้นตอนการถวายฎีกาช่วยทักษิณหรือไม่ ขอบคุณครับ
ผมมีว่า ทนายของฝ่ายจำเลยก็คือทนายคุณทักษิณมีข้อกังวลใจอยู่ประเด็นหนึ่ง นั่นคือ คุณทักษิณได้เข้าสู่กระบวนการติดคุกจริงหรือยัง ถ้าเราสังเกตตั้งแต่การไต่สวนตั้งแต่ครั้งแรกเนี่ยมีการพยายามซักถาม ผู้บัญชาการเรือนจำคนใหม่แต่ศาลท่านบอกว่าศาลจะวินิจฉัยเอง ดังนั้นการที่เอาคุณวิษณุเครืองามมาในวันนี้เนื่องจากว่าผมจำได้ก่อนหน้านี้ หลายๆเดือนที่ผ่านมาคุณวิษณุพยายามจะชี้เห็นว่าเคยเห็นนายทักษิณเข้าไปเดินในคุกแล้วดังนั้นผมคิดว่านี่คือข้อกังวลใจ ของทนายฝ่ายจำเลยที่ต้องการเอาคุณวิษณุเนี่ยมาให้ปากคำในกรณีประเด็นเหล่านี้ แต่ผมให้ความสังเกตล่าสุดเมื่อวานเราฟังคำแถลงของคุณวิษณุว่าไม่คิดว่าจะอยู่โรงพยาบาลนานคิดว่าจะเจ็บป่วยแค่สองสามวัน ประเด็นนี้นี่ผมอ่านข่าวนี้แล้วผมสังเกตว่าคุณวิษณุพยายามที่จะตีกรรเชียงหนีออกจากกระบวนการนี้ เพราะถ้าเราฟังการไต่สวนทั้งหมดตั้งแต่จุดเริ่มต้นถึงเมื่อล่าสุดคือวันที่ ยี่สิบห้าเนี่ยผ่านมาประมาณหกรอบนะเราได้เห็นแล้วว่ามันมีกระบวนการอย่างไรบ้างที่เกิดขึ้นในการช่วยเหลือนักโทษรายนี้ ตั้งแต่อ้างว่าป่วยหนักตั้งแต่เอามาอยู่โรงพยาบาลตั้งแต่มาอยู่โรงพยาบาลนะสมเหตุสมผลหรือไม่นี่คือกระบวนการต่างๆที่เกิดขึ้นแต่คำให้สัมภาษณ์ของวิษณุเครืองามเมื่อวานเนี่ยว่าเข้าใจว่า จะอยู่โรงพยาบาลแค่สองสามวันนะ ผมคิดว่าคุณวิษณุอาจจะดวงตาเริ่มเห็นธรรมพยายามจะตีกรรเชียงหนีออกจากกระบวนการนี้แต่ยังไงก็แล้วแต่ทุกอย่างรอฟังคำไต่สวนของศาลวันนี้ครับ
ในคำสัมภาษณ์เดียวกันเนี่ย วิษณุเครืองามบอกว่าได้รับรายงานเที่ยงคืนวันที่ ยี่สิบสอง ผมตั้งคำถามว่านักโทษคนหนึ่งเนี่ยนะครับเพิ่งเจ็บป่วยเอ้าจะเป็นอดีตอดีตนายกรัฐมนตรีก็ตามเนี่ย ถามบอกว่าต้องรายงานถึงขนาดนั้นเหรอขนาด ผู้ในการโรงพยาบาลตำรวจนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจยังบอกได้รับรายงานตอนเช้าเลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผบ.เรือนจำเนี่ย เขาจะรู้เขาก็ต้องแจ้งอธิบดีกรมราชทัณฑ์นะครับแล้วก็ปลัดกระทรวงและถึงรัฐมนตรีอันนี้ใครนะครับที่โทรไปไปรายงานถึง ถึงบ้านเลย นะครับอันนี้เป็นพิรุธอย่างแรงนะครับรอรอตอนเช้าก็ได้ ไม่ต้องรีบนะครับ เพราะว่าผมคิดว่ากระบวนการถวายฎีกาเนี่ยอย่างที่ผมบอกมันเริ่มตั้งแต่กลางวันยี่สิบสองกรกฎาคมยี่สิบสองสิงหาแล้ว นะฮะถ้าถ้านับสิบวันอ่ะดูตามพระบรมราชโองการน่ะเพราะฉะนั้นนี่อันนี้เป็นพิรุธอย่างยิ่งนะครับเขาคงลืมตัวไปนะครับทั้งหมดเนี่ยเหมือนกับที่พี่วรงค์เนี่ยก็ได้ตั้งข้อสังเกตนะครับมีมีพิรุธไปหมดเลยนะครับแต่ว่ารู้ด้วยแน่ว่าตั้งแต่เที่ยงคืนเนี่ย ทักษิณเขาป่วยเข้าเข้าโรงพยาบาลตำรวจและออกจากเรือนจำโรงพยาบาลตำรวจแล้วนะเหมือนกับรับรู้แล้วว่าว่าจะไปนะครับก็ ทั้งหมดเจ็ด เจ็ดวันที่ผ่านมาเนี่ยผมเชื่อว่าทางทางองค์คณะศาลฎีกาเนี่ยได้ได้รับข้อมูลมากเพียงพอและที่จะตัดสินว่า ทักษิณเนี่ยได้รับการลงโทษตามหมายหมายขังนะครับครบถ้วนแล้วหรือยังการที่ลงทะเบียนเนี่ยก็แค่ว่าได้ถวายฎีกาแต่นับจากบัดนั้นเนี่ยตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามสิงหาเนี่ย โดยส่วนตัวผมพิจารณาแล้วผมเชื่อว่าอย่างนี้เนี่ยไม่ถือว่าเป็นการได้รับการบริหารโทษตามหมายขังแม้แต่วันเดียวครับ
ทั้งทั้งคุณหมอวรงค์กับทั้งคุณหมอตุลมองยังไงคะ
ผมผมจับประเด็นอย่างนี้นะฮะว่า คือคดีนี้เนี่ยเป้าหมายของศาลท่านดูว่าการบังคับคดีเป็นไปตามหมายศาลหรือไม่ อันนี้ต้องย้ำให้ประชาชนเข้าใจว่าคือพูดภาษาชาวบ้านคือพวกคุณติดคุกหรือไม่ แม้คุณเจ็บไข้ได้ป่วย สิ่งที่ศาลท่านพยายามที่จะจับประเด็นคือ การเจ็บไข้ได้ป่วยคุณป่วยหนักหรือป่วยวิกฤตหรือป่วยฉุกเฉินจริงหรือไม่ หลังจากนั้นแล้วศาลท่านก็ดูต่อเนื่องมาว่าและนอนโรงพยาบาลหนึ่งร้อยแปดสิบวันมันต่อเนื่องสมเหตุสมผลหรือไม่ หรือแม้แต่มีการผ่าตัดแทรกช่วงระหว่างหนึ่งร้อยแปดสิบวันคือผ่าตัดสองอย่างคือนิ้วล็อกกับผ่าตัด ภาษาที่เขาพูดคือเอ็นเปื่อยเอ็นฉีก ศาลท่านพยายามชี้เห็นว่ามันจำเป็นต้องนอนต่อเนื่องหนึ่งร้อยแปดสิบวันหรือไม่ ดังนั้นถ้าถามว่า เหตุผลในการที่จะต้องไปโรงพยาบาล ถ้าเอาแบบผิวเผินนะมันพอฟังได้ แต่ก็แปลกใจตรงที่ว่าทำไมคุณไม่ส่งไปที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ซึ่งอันเนี้ยมันมีคำตอบที่ย้อนแย้งอยู่ในตัวมันเอง ในขณะเดียวกันเหตุผลที่จะต้องนอนโรงพยาบาลต่อเนื่องแค่สองวันเนี่ยแพทย์เกือบทุกคนนะ บอกกลับไปถ้าเป็นชาวบ้านทั่วไปกลับไปนอนที่บ้านได้แค่นี้ก็จบเหตุแล้วนะ และมาเรื่องการผ่าตัดนิ้วล็อกก็ยืนยันแล้วว่าไม่จำเป็นต้องนอนโรงพยาบาล ผ่าตัดเอ็นไหล่แค่ผ่าตัดไหมออกก็กลับบ้านได้อันนี้คือภาพรวมทั้งหมดงั้นถ้ามองเรื่องความเจ็บไข้ได้ป่วยถือว่า ผมแทบจะสรุปได้เลยว่าไม่สมเหตุสมผลที่จะต้องอยู่โรงพยาบาลต่อเนื่องหนึ่งร้อยแปดสิบวัน
ขออนุญาตเสริมคุณหมอวรงค์นะครับ ก็คือว่าสำหรับคำถามนี้นะครับ ศาลท่านเนี่ยกำลังกำลังจะมองว่าการที่ไปโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยมันถือว่าจำคุกแล้วหรือไม่ ถ้าเกิดไม่มีเรื่องของ ไม่มีเรื่องของการ ที่ป่วยเจ็บป่วยจริงตามที่พยาบาลเขาเขาเริ่มเริ่มเกมนะครับ อย่างนี้ก็ไม่น่าจะถือว่าเป็นเป็นการจำคุกจริงครับ